สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะครูกุ๊กนะคะ แล้วก็ลูกสาว
กูดเองค่ะ
ค่ะข้างหลังก็เป็นน้องกันเนอร์นะคะค่ะ วันนี้กุ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าข้อมูลดีๆนะคือลูกสาวเนี่ยเท้าแบนนะคะ คือรู้อยู่แล้วว่าน้องเขาเท้าแบนเพราะว่าตอนเด็กๆจะพาเขาไปวิ่งตลอดเวลา แล้วทีนี้เขาจะบ่นตลอดว่าเอ๊ะทำไมปวดปวดเท้าอะไรเงี้ยนิดเดียวก็ปวดเท้าแล้วนะคะ เราก็เลยลองให้เขาวัดเล่นๆเวลาเราเดินชายทะเล ให้เขาเอาเท้าแปะไปที่ทรายอะค่ะ สรุปว่าเอ้ยเขาไม่มีแบบอุ้งเท้าใช่ไหมอ่า
รองเท้ามันแบนลงไปเลย
ใช่เราก็ยังแบบละเลยไม่ได้แบบไปหาหมอหรือพอมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็เดินเยอะเขาก็บ่นว่าเขาเสียวตรงไหน
เสียวไปทางตรงกลางเท้า ตรงอุ้งเท้าก็คือก่อนหน้านี้เราใช้แผ่นมาแล้ว แต่ว่าแบบเป็นแผ่นฉุกเฉินที่เราเป็น
เจลธรรมดา
ใช่ใช่
แล้วมันไม่ได้ดีมาก
ใช่
อ่า
แล้วพอเดินไปมันยิ่งปวดอุ้งเท้าเฉพาะ
คือเราก็ไปเจอ search ในเว็บเนอะเจอร้านชื่ออะไรนะกู๊ด
ด็อกเตอร์กองด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์กอง
กองเออฮะ
K O N G ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ที่ป้องกันเท้าแบนเนอะช่วยปรับเท้าให้ให้กับน้องด้วย
เท้าแบนใช่
แล้วพอน้องพอไปหาซื้อเนี่ยน่าจะซื้อที่นู่นประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
ใช่ประมาณสามสี่ปีแล้วปะ
อ่า สองปีที่แล้วค่ะก็ให้น้องเขาใส่เดิน
สองปี
แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วเนอะที่เราอะไปตรวจเท้าอีกเพราะว่าเราใส่มาสองปีแล้วค่ะ แล้วมันก็เสื่อม
ใช่
เราก็ไปที่ร้านนี้อีกแต่เป็นที่ไทยนะคะ ก็ไปเช็คเท้าสรุปว่า
หายเท้าไปแล้วเท้ากลับมาเป็นปกติเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถเดินได้แต่เราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราถอดไปมันก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วก็เลยไปเปลี่ยนอันใหม่ที่มันช่วยกระชับ
อันนี้
เหมือนกัน
เออคือตกใจมากคือ
ใช่
พนักงานที่เขาวัดเท้าให้มันจะมีเครื่องวัดเท้าเขาบอกว่าเท้าน้องนี่แบนน้อยลงแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจอ้าวจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้น้องใส่อันเนี้ยตลอดเวลาปรับเท้าแล้วก็ให้น้องออกกำลังกายใช่อยู่สองท่าคือบอกว่าบังคับเลยว่าให้ทำอันเนี้ยทุกๆวันเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงอ่ะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกก็คือพอตอนไปวัดเนี่ยก็ให้ลูกชายวัดด้วยสรุปลูกชายก็เท้าแบนเหมือนกันนะคะ สรุปว่าวันนั้นก็เสียตังไปสองแผ่นเลยก็คือซื้อให้ลูกชายแล้วก็ลูกสาว
ใช่
ตอนนี้ลูกชายก็เพิ่งจะเริ่มใส่ก็พยายามให้เขาใส่ทุกวันนะคะ แล้วก็จะให้เขาออกกำลังกายเหมือนที่น้องกู๊ดออกกำลังกายเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปแนะนำเนาะเราจะสาธิตวิธีการออกกำลังกายนะคะ
สาธิต
ว่าเราควรเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อตรงไหนนะคะ ให้กล้ามเนื้อบริเวณฝ่าเท้าของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าบริหารกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณใต้ฝ่าเท้าเพื่อลดอาการเท้าแบนนะคะ หรือช่วยให้กล้ามเนื้อฝ่าเท้าเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ เราจะทำสองท่านะน้องกู๊ดก็คือมีท่าต้นไม้ที่กู๊ดเคยฝึก
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ยืนเขย่งเท้านะคะ เริ่มจากนะ ถ้าเกิดฝึกใหม่ๆเนี่ย balance จะยังไม่ดี ให้เราขยับขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ คุณแม่อาจจะให้น้องแบบ balance โดยการแตะที่มือคุณแม่ก่อนก็ได้ ใช่ แล้วก็เขย่งเท้าขึ้นมา หายใจออก แล้วก็ลงช้าๆหายใจเข้า ใช่ หายใจออกยก หายใจเข้าวางให้เบา ค่ะ แล้วพอน้องทำชินแล้วนะคะ คุณแม่ลองให้น้อง balance ตัวเอง อ่ะ ยก หายใจออก ลงช้าๆหายใจเข้า ดีค่ะ ให้ทำแบบนี้ สิบ ครั้งนะคะ ทำทุกวันเลย พอน้องทำแข็งแรงมากขึ้นแล้ว ลองใช้วิธีการเขย่งเท้า แล้วก็ลดส้นเท้าไม่ถึงพื้น แล้วก็ยกขึ้นใหม่นะคะ คือให้ต่อเนื่อง อ่า น้องกูดลองดิ อ่า ยก ระหว่างส้นเท้าไม่ถึงพื้นแล้วขึ้นเลย ดีค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะ กดนิ้วโป้งเท้าไว้ เมื่อยไหมคะ
เมื่อย
มา ขออีกสี่ที สาม เกร็งหน้าท้องไว้ สอง หนึ่ง โอเค เมื่อยไหม
เมื่อยมาก
เมื่อยตรงไหน โอเค แล้วท่าต่อไปเป็นท่าที่สอง ก็คือท่าต้นไม้นะคะ น้องกู๊ด น้องกู๊ดจะเอาขาไหนก่อน
คัน
ขาไหนยืน โอเค ขานี้ก่อนเนาะ กู๊ดถนัดข้างไหน ขวาซ้าย ถนัดขวา โอเค ต้นไม้นะคะ เอามือเหยียดขึ้นนะคะ จะเอามือมาพนมที่หน้าอกก็ได้ค่ะ แบบนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้เวลาทำท่าต้นไม้นะคะ กดฝ่าเท้าให้แน่นหย่อนเข่าเล็กน้อย พยายามเปิดเข่าด้านซ้ายนะคะ อ่า ให้อยู่ด้านข้างมากที่สุด เกร็งหน้าท้อง เราจะให้น้องค้างประมาณสี่ลมหายใจก่อนตอนแรกนะคะ ในช่วงแรกนะ ถ้าน้องล้มไม่เป็นไร ให้น้องทำใหม่นะคะ จนกว่าจะครบสี่ลมหายใจ ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณสิบครั้งนะคะ ในหนึ่งวันนะ ทำสิบครั้งเลย ถ้าพอน้องแข็งแรงแล้วเนี่ย เปลี่ยนจากการค้างสี่ลมหายใจเป็นแปดลมหายใจนะคะ อ่ะ น้องกูลองค้างสี่ลมหายใจ มองตรงไปข้างหน้า เก็บหน้าท้อง ดีค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ กดฝ่าเท้าให้แน่นๆเลย สาม สอง หนึ่ง แล้วก็คลายนะคะ ลดลง อ่ะ สลับข้างเลย รู้สึกร้อนๆที่เท้าไหม รู้สึกร้อนที่หน้า
ทำได้ใช่
ร้อนหน้า อ่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ สลับ โอเค สี่ลมหายใจนะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วย เกร็งก้น เปิดเข่าออกด้านข้าง และหายใจให้ลึกแล้วก็ยาว มาอีกสามลมหายใจ สอง หนึ่ง และก็วางนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสองท่านะคะ ในการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ สร้างความแข็งแรง อ่ะ เดี๋ยวตอนจบเราจะมียืดกล้ามเนื้อบริเวณใต้ฝ่าเท้าแล้วก็น่องข้อเท้าให้นิดนึงที่เราเอ็กซ์ไซส์เมื่อกี้ มาน้องกูทำพร้อมแม่นะคะลูก อ่ะ ให้เราก้าวขาข้างซ้ายมาข้างหน้านะคะ จากนั้นโน้มตัวไป โน้มมาค่อยๆไต่มือลงต่ำแล้วจับปลายเท้าถึงไหม ถึงไหม ถึงไหม เออ หย่อนเข่าข้างหลังนิดนึง ขาหลังหย่อนลูกขาหลัง ใช่ แล้วเหยียดขาหน้า นั่นแหละค่ะ ท่านี้จะยืดบริเวณใต้ฝ่าเท้า เอ็นร้อยหวาย แล้วก็น่องนะคะ แล้วก็แฮมสตริงด้านหลัง โอเคค่ะ แล้วก็คลาย เปลี่ยนข้างสลับเลยค่ะ น้องกูทำเอง ก้าวขา ดันสะโพกมาข้างหลัง ค้างไว้ ค้างไว้ ตึงน่องไหมคะ
ตึงมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ เราก็คลายนะคะ ขยับหมุนข้อเท้าขวา หมุนไปข้างขวา หมุนมาข้างซ้าย สลับกัน อ่ะ อ่ะ ยัง balance ต่อ <laughs> เปลี่ยนสลับ โอเค ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นท่านะคะ exercise นะคะ เพื่อช่วยลดอาการเท้าแบนนะคะ หรือสร้างความแข็งแรงให้กับเท้าของเรานะคะ เด็กๆนะคะ กระดูกค่อนข้างอ่อน เรายังสามารถดัดได้นะคะ แล้วก็ฝึกได้นะค่ะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีปัญหาแบบกุ๊กนะคะ ก็คือลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ดูแผ่นรองเท้าให้น้องนะคะ กุ๊กแนะนำยี่ห้อนี้เลยเนาะ ด็อกเตอร์กอง
เจอ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เพื่อนๆสามารถติดตามกุ๊กได้ผ่านช่องทางต่างๆนะคะ Instagram TikTok และ Facebook ค่ะ